ไฟผมก็เลือกได้ว่าจะติดดวงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ไซเรนดัง นี่ Door Sensor ตัวนี้เปิดไซเรนตัวนี้ก็ดังเห็นไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Wi-Fi Door Sensor ตัวหนึ่งนะครับของ Tuya WiFi Door Sensor ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ Hub เป็นตัวกลางนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านได้โดยตรงเลยนะครับ Wi-Fi Door Sensor ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ สาม เอ สอง ก้อนนะครับ ด้านหลัง วิธีการเปิดปิดก็คือสไลด์ขึ้นกับสไลด์ลงนะครับ สามารถเปิดปิดได้ ใช้กับแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือ Smart Life นะครับ แน่นอนครับ ใช้ Wi-Fi ก็ต้องเป็น สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ ไอ โอ ที ตอนนี้รองรับที่ สองจุดสี่ จี ห้าจี ยังใช้ไม่ได้นะครับ Wi-Fi ที่บ้าน รวมถึง Wi-Fi สองจุดสี่ จี กับ ห้าจี ในชื่อเดียวกันก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ จี เดี่ยวๆ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานนะครับ Wi-Fi Door Sensor ตัวนี้เนี่ยผมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้ว เดี๋ยวจะมีวิธีการเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับ การทำงานของ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ Door Sensor ตัวนี้เมื่อเราติดตั้งไปแล้วนะครับ จะติดตั้งที่ประตูหน้าต่างหรือลิ้นชักก็ได้นะครับ หรือตู้เสื้อผ้าก็ได้ อันนี้ผมตั้งให้เมื่อ Door Sensor ตัวนี้เปิด ไฟจะติด แล้วก็ไซเรนดัง จำลองเหมือนกับเป็นระบบ Security นะครับ อ่า แล้วก็มีแจ้งเตือนที่มือถือด้วย และเมื่อ Door Sensor ปิด ไฟจะดับ แต่ไซเรนจะไม่หยุดนะครับ ต้องมาปิดเอง อันนี้คือผมตั้งค่าเอาไว้ ก็สามารถตั้งค่าได้หลากหลายแบบ จะเปิด Door Sensor ปุ๊บ ให้ไฟติดอย่างเดียวก็ได้ ไซเรนไม่ต้องดังก็ได้ หรือเมื่อ Door Sensor เปิดไฟติดด้วย ไซเรนดังทั้งสองตัวเลยก็ได้ ลูกเล่นหลากหลายมากนะครับตัวนี้ ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็ก เราสามารถนำ Door Sensor ตัวนี้นะครับ ไปติดตามหน้าต่างหรือประตูรอบบ้านเพื่อเป็นระบบ Security ก็ได้นะครับ ติดตั้งหน้าต่างเรียบร้อย ประตูเรียบร้อย เอาไซเรนไปไว้ที่ห้องนอนหรือในจุดที่เราอยากจะให้มันดังแล้วก็แจ้งเตือนเราได้ทันทีนะครับ สามารถกำหนดช่วงเวลาได้ว่าให้ Door Sensor ชุดนี้ทำงานเที่ยงคืนถึงหกโมง Door Sensor อีกชุดหนึ่งทำงานหกโมงถึงเที่ยงคืน สามารถตั้งช่วงเวลาการทำงานได้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมาก อย่างของผมเนี่ยของผมก็ใช้เป็นระบบ Security ที่บ้าน ติดที่หน้าต่างปุ๊บ ทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า ถ้ามีการเปิด ให้ไฟติด ไฟผมก็เลือกได้ว่าจะติดดวงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ไซเรนดัง นี่ Door Sensor ตัวนี้เปิด ไซเรนตัวนี้ก็ดังเห็นไหมครับ อันนี้เสียงไซเรนตัวนี้ผมตั้งเป็นแบบเบาสุดนะครับ เพราะถ้าดัง มันจะหนวกหูมาก ถ้าพูดถึง Wi-Fi Siren ตัวนี้นะครับ ผมชอบ Wi-Fi Siren ตัวนี้มากเลย ลูกเล่นเขาหลากหลายนะครับ Wi-Fi Siren ตัวนี้ไม่ต้องใช้ Hub เชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุด สี่ จี ที่บ้านได้เลยนะครับ สามารถเสียบ Micro ยู เอส บี หรือใส่ถ่านก็ได้ วิธีการก็คือหมุน แล้วก็แกะฝาหลังออกมานะครับ ใส่ถ่านสองก้อน แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมชอบนะครับ ก็คือ ลูกเล่นของเขาครับ Wi-Fi Siren ตัวนี้เนี่ย สามารถวัดอุณหภูมิได้ แล้วก็วัดความชื้นได้นะครับ มีประวัติให้ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ว่ามีการแจ้งเตือนเมื่อไหร่ และยังตั้งค่าให้แจ้งเตือนได้ แจ้งเตือนแบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่ต่ำ อุณหภูมิความชื้นสูงต่ำเกินไปก็แจ้งเตือนได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ประมาณนี้ ตั้งค่าได้เลย สามารถตั้งได้ เมื่อกี้มันจะ relate กับตรงนี้นะ มันจะเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งให้เตือนเมื่ออุณหภูมิสูงเกินเท่าไหร่ ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ ความชื้นก็เหมือนกัน กำหนดค่าได้นะครับ เวลาแจ้งเตือนถ้ามีการดังขึ้นมาเตือนขึ้นมาเนี่ย ให้เตือนทั้งหมดกี่วินาที ของผมตั้งไว้สองนาที ให้มันดับเอง แล้วก็ เสียง เสียงในการแจ้งเตือนของเขามี สิบแปด เสียง ส่วนใหญ่เสียงที่เกี่ยวกับการแจ้งเตือนเลยก็จะมีประมาณ สามสี่ เสียงนะครับ อุณหภูมิก็ตั้งได้เป็น ฟาเรนไฮต์หรือว่าเป็นเซลเซียสนะครับ Alarm Decibel ผมตั้งเป็น low ไว้ ถ้าเป็น high ก็จะดังมาก ดังเกินไป นะครับ ตั้งเป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วย ทำเป็น timer ตั้ง ตั้งปลุก ตั้งเตือนได้หมดเลย แน่นอนครับ Wi-Fi Siren ตัวนี้รองรับ Alexa แล้วก็ Google Home ด้วย แชร์ให้ User อื่นคนในบ้านได้ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้ ผมชอบมากลูกเล่นเขา เยอะดี แล้วก็ Motion Sensor ตัวนี้นะครับ ผมตั้งค่าให้เขา ทำงาน เปิดไฟกับไซเรนดังเมื่อมีการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ เปิดไฟ ไซเรนดังแล้วก็มีแจ้งเตือนที่มือถือนะครับ ปิดไซเรนก่อน แล้วก็ปิดไฟ หลังจาก motion sensor ทำงานแล้วนะครับ เขาจะมีเวลา delay อยู่ เลือกได้ระหว่าง สอง นาทีหรือ สี่ นาที ก็คือถ้าตรวจจับความเคลื่อนไหวแล้ว แจ้งเตือนไปที่มือถือแล้ว ในระยะเวลา สอง นาทีนี้เขาจะไม่แจ้งเตือนซ้ำ หรือจะ สี่ นาทีนี้ก็จะไม่แจ้งเตือนซ้ำ สามารถตั้งค่าได้นะครับ motion sensor ตัวนี้ก็ใช้ถ่าน สาม เอ สาม ก้อน สะดวกมากๆเลยนะครับ สามารถไปติดตั้งได้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็มีปุ่ม reset นะครับ สามารถเชื่อมต่อใหม่ได้ ฝาหลังนะครับ บางคนอาจจะงงพอซื้อไปแล้ว วิธีการก็คือสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ วิธีเปิดก็คือดันลงมา แล้วก็เปิด โอเคไหมครับ เขาจะมีสลักอยู่ตรงนี้ ตอนแรกผมก็งง ทำตั้งนานเกือบหักเนี่ย <laughs> ก็นี่ครับ สามตัวชุดนี้ Door Sensor Motion Sensor แล้วก็ Siren สามตัวนี้สามารถทำเป็นระบบ Security ย่อมๆได้เลยนะครับ ติดตั้งในบ้าน ถ้าไม่อยากติดตั้ง Door Sensor เยอะก็ติดตั้ง Motion Sensor ตัวนี้ตัวเดียว ในห้อง เมื่อมีความเคลื่อนไหวก็ให้แจ้งเตือนได้ทั้ง Siren และก็มือถือนะครับ